สวัสดีครับก็เช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับที่แล้วผมสอนในส่วนของ การใช้โปรแกรม PowerPoint ในการ ทำคลิปวิดีโออย่างง่ายนะฮะวันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น tool ที่ใช้ในการสร้างระบบการเรียนรู้ออนไลน์นะฮะที่ชื่อว่า Google Classroom โดยส่วนของ Google Classroom เนี่ยวันนี้จะแนะนำ ตัวโปรแกรมที่ ใช้สำหรับผู้สอน นะฮะ Google Classroom ก็มีผู้ใช้งานอยู่ สาม ส่วนนั่นคือผู้สอนผู้เรียนและก็ผู้ปกครอง เดี๋ยวเรามาดูส่วนของความสามารถของ Google Classroom นะฮะ จริงๆตัว Google Classroom เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยมาค่อนข้างประมาณ สี่ห้า ปีละ โดยความสามารถต่างๆเนี่ย มันเป็นตัวรวมของโปรแกรมนะมาในชุดของ Google App for Education ก็ชื่อบอกอยู่แล้ว ก็เป็นชื่อที่ ใช้งานในแวดวงการศึกษานะ เราเห็นว่าทางบริษัทต้นขั้วของ Google เองเนี่ย ต่างให้การสนับสนุนทางด้านสถาบันการศึกษาต่างๆนะ หลายๆสถาบันเนี่ย ต่างก็ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ Google ค่อนข้างเยอะนะ จะมีโปรแกรมหลายๆอย่าง ซึ่งตัวโปรแกรมถ้าพูดถึงในส่วนของ Classroom เองเนี่ย ก็กำเนิดเกิดในปี สองพันสิบสี่ นะ วันที่ หก พฤษภานะฮะ แล้วก็อันนั้นคืออยู่ในส่วนของ G Suite for Education แล้วเริ่มเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการจริงๆในช่วง ปีเดียวกันในวันที่ สิบสอง สิงหา อันนี้คือตัว Classroom นะครับ จริงๆตัว Classroom เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นบริการนะครับ เป็นบริการการเรียนการสอนของ Google ที่พัฒนาขึ้นมาอยู่ในโครงการของ Google for Education ที่ให้บริการแก่องค์กร ส่วนใหญ่จะเน้นเกี่ยวกับ ในมิติของสถาบันการศึกษา แล้วก็ส่วนที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Google App นะฮะ ที่รวบรวมบริการที่สำคัญต่างๆเข้ามาด้วยกันเพื่อ สนับสนุน นะ ธุรกิจ นะโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆให้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google อย่างหลากหลาย ถ้าเราดูความหมายจากวิกิพีเดียเนี่ย วิกิพีเดียบอกว่า Google Classroom เนี่ย เป็นฟรีนะฮะ เป็นฟรีส่วนของ Service เห็นไหมฮะ แล้วก็ ง่ายในการที่เราจะสร้างคอร์สทำงานที่ได้หลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะ จัดการเรื่องของ assignment เราให้เกรดได้ เพราะประสงค์หลักเขาต้องการที่จะทำเป็นระบบ paperless ระบบ ให้สถาบัน การศึกษาเนี่ยทำเป็นระบบ paperless หรือว่าระบบไร้เอกสารในการใช้งานต่างๆ โดย Google Classroom สามารถที่จะผนวกเข้ากับ tool อื่นๆของ Google เช่น Google Drive นะฮะ Google Doc Google Sheet รวมทั้ง Google Slide นอกจากนี้เนี่ยตัวระบบผูกกับ Gmail ด้วย เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร Community ต่างๆ ในการทำงาน รวมทั้งติดต่อกับ Google Calendar ในการวางแผนการสอนในการทำ schedule ต่างๆ ในการเรียนการสอน ซึ่งถือว่าครบครันในการทำงานนะ เป็นโปรแกรมที่น่าใช้อีกตัวหนึ่ง ก็คิดว่าหลายสถาบันการศึกษา หรือว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็ใช้ตัวนี้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว บางท่านอาจจะเริ่มมาใช้ปีที่แล้ว บางท่านอาจจะมาเริ่มใช้ในช่วงโควิดระบาดพอดี ซึ่งเป็น tool ตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำให้ใช้งานเหมือนกันนะ มันจะมีความสามารถหลาย ๆ อย่าง แต่ก่อนที่จะไปภายในเรามาดูความสามารถก่อนนะจำนวนผู้เรียนและผู้สอนที่สามารถเข้าใช้งานระบบได้เนี่ย ในคลาสพร้อมกันเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ช่องก็คือด้านซ้ายเป็น จี ทู โฟร์ นะสำหรับสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะด้านขวามือเนี่ยเป็น Google Account สำหรับส่วนตัวนะดูข้อแตกต่างนะจำนวนผู้สอนในคลาสมีได้เท่ากันคือจำนวน ยี่สิบ คนนะในคลาสแต่ละคลาสนะฮะแล้วก็เราสามารถกำหนดจำนวนผู้สอนได้คือในวิชานะฮะถ้าคลาสในในในรายวิชาเนี่ยสามารถเพิ่มนักเรียนได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นะฮะถ้าเป็นสำหรับสถาบันการศึกษาเพิ่มได้สูงสุด หนึ่งพัน คนในหนึ่งคลาสนะฮะแล้วก็อันนี้คือรวมกันระหว่างนักเรียนและครู ส่วนใหญ่เนี่ยครูหนึ่งคนอาจจะสอนได้สูงสุด ถ้าเรามองง่ายๆได้สูงสุดถึง ถ้าเป็นส่วนตัวถ้าท่านท่านไม่ได้ใช้สำหรับสถาบันการศึกษานะก็ได้ สองร้อยห้าสิบ ถ้าใช้ในวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยจะใช้ได้ หนึ่งพัน Account ก็สามารถจอยได้สูงสุด หนึ่ง หนึ่งพัน คน อันนี้คือส่วนของข้อมูลนะฮะรายละเอียดอื่นๆ ส่วนของอีเมลเนี่ยก็ใช้อีเมลของ Gmail ในการล็อกอินเข้าระบบ อันนี้คือจำนวนผู้เรียนและผู้สอนที่สามารถเข้าใช้งานระบบตัว Classroom ได้ ก็ค่อนข้างเยอะ น่าจะเพียงพอต่อในการสอนแต่ละครั้ง ทีนี้ผู้ใช้งานในส่วนของ Classroom มีใครบ้าง แยกหลักๆเนี่ยได้สามส่วนนะ ส่วนแรกก็คือส่วนของผู้สอน ผู้สอนทำหน้าที่เข้าไปในห้องและสอนเหมือนปกตินะฮะ ก็ใช้ในการเปิดปิดสไลด์ให้ใบงานเด็ก และกิจกรรมของผู้สอนคือสอน แล้วก็ทำการให้การบ้านให้ใบงานต่างๆ ทำควิซทำแบบทดสอบต่างๆ อันนี้คือหน้าที่ของผู้สอน ผู้เรียน ผู้เรียนก็ทำหน้าที่เข้าไปเรียนในรายวิชาที่ผู้สอนกำหนดสิทธิ์ให้เข้าไปเรียนได้ ดังนั้นผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีห้องเรียนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวิชาที่ผู้สอนดึงท่านเข้าไปเรียนอยู่ภายใน แต่ความสามารถของ Classroom เนี่ยสามารถดึงผู้ปกครองเข้าไปดูด้วย นะเราสามารถ invite ผู้ปกครองให้มา observe การเรียนการสอนของเราได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนของผู้ปกครองเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะฮะส่วนใหญ่เราจะใช้ในสองมิติก็คือส่วนของผู้สอนและผู้เรียน ทีนี้อันนี้คือเรามาดูหน้าตาของ Classroom อันนี้คือหน้าตานะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีรายวิชาอันนี้ที่ผมเทสอยู่ที่มหาวิทยาลัยพอดีนะฮะ ผมก็ใช้ Classroom ประมาณ สี่ ปีได้ละ นะ ก็ใช้ทุกปีนะ ก็เป็นทูลตัวหนึ่งที่ ที่ก็ มีความสามารถสูงนะ ใช้งานง่าย นะสำหรับผู้เรียนวิธีการที่เราจะเข้ามาใช้งานเนี่ย ถ้าท่านใช้อยู่หน้า พี ซี ท่านก็สามารถล็อกอินเข้า Gmail แล้วล็อกอินเข้าไป แล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย หรือว่าท่านสามารถที่จะติดตั้ง แอปพลิเคชันตัว Classroom ผ่าน Google Play หรือว่า App Store เนี่ย แล้วก็จะมีไอคอนอยู่บนสมาร์ทโฟน อันนี้คือหน้าจอนะ หน้าจอที่ผม capture บนสมาร์ทโฟนมา หน้าจอก็ใช้งานง่ายดีนะฮะ ดูสวยงามหรูหรานะในส่วนของตัว Classroom เดี๋ยว เราผมจะให้ดูตัวความสามารถของระบบนะฮะ เดี๋ยวลองไปเข้าไปใช้งานในส่วนของของ demo ระบบนะฮะ อันดับแรกก่อนจะเข้าใช้งานเนี่ย ให้ท่านเข้าไปที่ Gmail ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เข้าไป Gmail ต่างง่ายสุด หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆของ Google แล้วคลิกที่ แอปของ Google มุมขวาที่เป็นจุด เก้า จุดเห็นไหมฮะ แล้วท่านก็คลิก scroll bar เลื่อนลงมาด้านล่างนะเราจะเห็นตัว รายชื่อว่า Classroom อยู่เกือบมุมล่างสุดเลย ท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ระบบจะนำท่านเข้าไปสู่ รายวิชาที่จะทำการเปิดสอน เห็นไหมฮะ จะมีรายวิชาที่หลายๆตัว เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอที่ผมใช้งานอยู่นะ ก็ ก็มีอยู่หลายวิชาที่ผมสร้างอยู่นะครับ ถ้าอยากดูรายวิชาเป็น list เรามาดูด้านซ้ายก็ได้นะ เห็นไหมฮะ สามารถดูได้นะ มีรายวิชาต่างๆเยอะแยะมากมาย นะ มีสิ่งที่ต้องทำ เห็นไหมมีปฏิทิน มีชั้นเรียน นะ ทีนี้สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะฮะ รายวิชาของท่านจะไม่มีนะจะไม่มีส่วนของข้อมูล เดี๋ยวผมทดสอบเข้าไปรายวิชาที่ผมสร้างไปก่อนนะฮะให้ท่านดู อันนี้คือรายวิชาที่สร้างแล้วก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนนะเห็นไหมจะมีเยอะแยะมากมายที่ผม สั่งงานแล้วก็ให้ใบงานต่างๆ มีรายละเอียดงานของชั้นเรียน นะท่านจะเห็นว่าจะมีใบงานนะฮะใบงานแต่ละครั้งมีการทดสอบย่อยมีการ ทดสอบปฏิบัติต่างๆที่จะใช้งานอยู่ข้างใน นะ นี่คือรายการถ้าเมนูด้านบนเป็นฟิล์มนะฮะก็คือเป็นหน้าหลักที่เราจะเข้าไป ในส่วนของรายวิชาถ้าส่วนของงานของชั้นเรียนก็เป็น assignment ที่ เรากำหนดให้ผู้ สอนเนี่ยกำหนดข้อมูลต่างๆงานของชั้นเรียนในความสามารถเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะ สามารถสร้างใบงานก็ได้สร้างแบบทดสอบก็ได้สร้าง คำถามหรือใบเนื้อหา กำหนดหัวข้อต่างๆเข้าไปใช้งาน จุดเมนูตัวนี้ผู้สอนจะใช้บ่อยนะครับ ผู้คน ผู้คนก็คือ อะไรเอ่ยผู้คนก็คือเป็นนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนในรายวิชาหลังจากเราสร้างคลาสแล้ว นะ อันนี้ส่วนของคลาสเราสามารถ ดึงสิทธิ์เนี่ยเชิญนักเรียนเข้ามาได้ที่จุดเห็นไหมฮะ ท่านเห็นจุดเลขบวกนี่คือท่านสามารถใส่พิมพ์เป็นชื่อนักเรียนหรืออีเมลของนักเรียน นะที่เป็น Account ของ Gmail หรือว่า Account ของสถาบันการศึกษาที่ผูกกับตัว Gmail ท่านก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ทันทีนะฮะ หรือว่าถ้าวิชาหนึ่งสอนร่วมกันสองคนเนี่ยสามารถ พิมพ์ชื่อผู้สอนเข้ามาร่วมได้ อันนี้คือเป็นผู้สอนในในเลเวลเดียวกันนะความสามารถของ Classroom ทำได้แค่นี้แต่ถ้าท่านใช้ตัว Moodle เนี่ย เราสามารถกำหนดเป็นแค่ผู้ช่วยสอนได้เนี่ยเป็นเป็น ที เอ นะแต่ส่วนของ Classroom เป็นระดับเดียวกันนะส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็เป็นครูหนึ่งคนก็คุมสิทธิ์หลายๆคนนะก็สร้างรายวิชามานะฮะ ส่วนของคะแนนก็เป็นใบงานต่างๆที่เราจะให้นะจะมีลูกศิษย์นะมีแต่ละครั้งในส่วนของการทำงานอันนี้แค่เทสนะฮะ ทีนี้สำหรับท่านที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเข้ามาใช้งาน ให้คลิกกลับไปที่ชั้นเรียนนะ ให้ท่านสร้างรายวิชาใหม่นะการสร้างรายวิชาใหม่ดูที่มุมขวาด้านบนที่สัญลักษณ์เลขบวก นะก็คลิกว่า สร้างชั้นเรียน เราก็พิมพ์ชื่อวิชา พิมพ์ชื่อวิชาส่วนของข้อมูล พิมพ์ชื่อผู้สอนไปก็ได้นะ พิมพ์ห้อง ห้องของห้องหรือว่าคลาส ชื่อรุ่นของนักเรียน เห็นไหมฮะ พิมพ์เรื่อง เรื่องที่เราจะใช้สอนนะ จะใช้เรื่องเดิมก็ได้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็กดปุ่มสร้าง ที่ผมสร้างรายวิชาท่านเห็นไหมว่าถ้าท่านสอนในสถาบันการศึกษาเนี่ยพยายามระบุชื่อภาคการศึกษาด้วยว่าเป็นภาคไหนภาคหนึ่งทับหกสอง สองทับหกสองหรือสามเป็นซัมเมอร์สามทับหกสองและเขียนชื่อเราเข้าไปข้างใน อันนี้ท่านจะได้ส่วนของข้อมูลมาแล้วเป็นรายวิชาเหมือนที่ผมสร้างขึ้นมาเลยนะฮะทีนี้หลังจากที่สร้างเสร็จท่านสามารถเปลี่ยนรูปส่วนของหัวเว็บให้สื่อกับวิชาได้ท่านก็สามารถคลิกที่เลือกทีม นะ เลือกว่าเราชอบหมวดไหนส่วนของผมก็วิชา web programming ถ้าไม่มีรูปเราสามารถดึงรูปจากภายนอกเข้ามาได้นะสมมติว่าผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือส่วนของข้อมูลท่านสามารถอัปโหลดเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับอัปโหลดรูปพวกนี้นะฮะ อันนี้คือ เอารูปนี้ดีกว่าลองเปลี่ยนดูนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าต้องการอัปโหลดรูปเนี่ยคลิกด้านล่างแล้วก็ไป browse รูปจากเครื่องของท่านท่านก็เตรียมส่วนของไฟล์ภาพไปจะตกแต่งด้วย Photoshop หรือรูปหรือโปรแกรมช่วยอื่นๆเข้ามาได้นะหลังจากที่เข้ามาแล้วทีนี้ เราจะ ดึงผู้เรียนเข้ามาได้อย่างไรนะวิธีการดึงผู้เรียนเข้ามาทำได้สองวิธีเมื่อกี้ก็คือเราก็ไปที่ผู้คน แล้วก็ระบุชื่ออีเมลนักเรียนเข้าไปเลย นะก็ก็สามารถเข้ามาได้หรือมาที่เมนูแรกเลยที่ Stream ระบบจะให้รหัสของชั้นเรียนมาอยู่ตัวหนึ่งนะรหัสตัวเล็กๆท่านสามารถคลิก ไอคอนสี่เหลี่ยมเล็กๆตัวนี้ออกมาได้นะครับ คลิกแล้วก็ส่งโค้ดตัวนี้ ไปให้นักเรียนหรือผู้เรียนไปผ่านทางช่องทางไลน์เขาก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้นะส่วนของการทำงาน อันนี้คือส่วนของผู้เรียนที่จะเข้ามา ภายใน นะ ส่วนของข้อมูลการประกาศต่างๆเนี่ย ท่านสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ โดยส่วนของตัวนี้เราสามารถระบุได้ ถ้ากรณีมีนักเรียนสามารถระบุได้ว่าต้องการให้ข่าวหรือโพสต์ตัวนี้ส่งถึงนักเรียนคนไหน แต่ถ้าเราไม่เลือกนะข้อมูลตัวนี้จะส่งหานักเรียนทุกคน นะฮะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ วิชา เว็บโปรแกรมมิ่ง ภาค สามทับหกสอง เห็นไหมฮะ เราส่วนของข้อมูล ถ้าท่านต้องการ พิมพ์ข้อความอย่างเดียว ท่านก็โพสต์เลย นักเรียนทุกคนจะเห็นนะ เห็นข้อมูล เราสามารถลงความเห็นอะไรเพิ่มเติมได้ กรณีต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลอื่นๆ มีจะมี ปุ่มคำว่าเพิ่มด้านล่าง เห็นนะ คลิกที่เพิ่ม ตัวนี้สามารถไปเชื่อมนะ เชื่อมกับ Google Drive ได้ เชื่อมกับ ลิงก์ เชื่อมกับไฟล์ นะ เชื่อมกับ YouTube ต่างๆได้ ท่านสามารถที่จะ กดไฟล์นะ กดไฟล์ส่วนของข้อมูล แล้วทำการอัปโหลด นะ ส่วนของรายละเอียดของข้อมูลส่วนของวิชาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหา ไฟล์ภาพนะ ไฟล์ภาพ ไฟล์ภาพวิชาเว็บโปรแกรมมิ่งสักภาพหนึ่ง โอเค ผมส่งรูปนี้ขึ้นไว้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วทำการอัปโหลด เห็นไหมฮะ อัปโหลด ไฟล์ภาพตัวนี้จะสามารถที่จะผู้เรียนสามารถที่จะเห็นข้อมูลต่างๆเข้ามาได้ทันที สามารถคลิกดูแล้วสามารถที่จะใส่รายละเอียด ข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวลอง ส่งคลิปของ YouTube เข้าไปดู อ่า
Your business idea needs a website, so go to Wix dot com.
อืม สมมติว่า ผม ต้องการคลิปอันนี้ส่งขึ้นไปข้างบนนะฮะ
I know what
วิธีการที่เราจะโพสต์คลิปเข้าไปเนี่ย ให้เราคลิกที่ส่วนของโพสต์นะฮะ อันนี้คือไฟล์ภาพเราต้องตั้งชื่อก่อน อ่า นี้โพสต์ภาพขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้ลองโพสต์ตัวอย่าง YouTube อ่า เราก็ใส่ลิงก์ของ YouTube เลยนะ กดค้นหานะฮะ แล้วก็ อ่า คลิกเลือก แล้วกดเพิ่ม ผมว่าเทคโนโลยี เว็บไซต์ อ่า แล้วก็กดโพสต์ อันนี้เป็นลิงก์ส่วนของข้อมูล ผู้เรียนพอเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะกดลิงก์ดูได้ ว่าส่วนของ ลิงก์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
S S H and stuff like that. Uh, I just tend to go with the default bash.
อันนี้คือใส่ resource เข้าไปข้างในนะ ส่วนของชั้นเรียน ชั้นเรียนเราสามารถที่จะสอบถามข้อมูลอื่นๆได้ เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างมาใส่รายละเอียดงานของชั้นเรียนให้เพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิชาที่ผมเคยสร้างมาแล้ว อ่า สมมติว่าเป็นใบงาน เห็นไหม เป็นใบงานต่างๆ เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดนะ รายละเอียดของใบงานนะ แล้วก็กำหนดช่วงของสำหรับนักเรียนว่าให้นักเรียนคนไหน และกำหนดช่วงคะแนนได้ กำหนดวันกำหนดส่งได้นะ วันที่กำหนดส่ง หัวข้อเพิ่มเติม เดี๋ยวส่วนของใบงานเนี่ยผมจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนของข้อมูลสำหรับผู้เรียนพอเข้ามาแล้วเมื่อกี้ ผู้เรียนอาจจะเข้ามาทาง Classroom โดยตรง แล้วก็คลิกที่เข้าร่วมชั้นเรียนได้นะ เราก็ให้โค้ดนะ โค้ดที่อาจารย์บอกเราก็ใส่แล้วก็สามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้ทันที อันนี้คือส่วนของรายละเอียด ส่วนของการใช้งาน Google Classroom หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะใช้งานกันเป็นนะ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ ท่านมีแค่ Account Gmail ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันที Google Classroom เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถอยู่ระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด แต่ถ้าเราต้องการที่จะสอนคอร์สสั้นๆนะ ต้องการใส่ใบงานใส่แบบทดสอบต่างๆเนี่ย สามารถทำได้ทันที ก็คิดว่าข้อมูลเหล่านี้คงเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ